ก็สวยวะ
ยา ย
ตื่นมาเป็นแบบนี้เลยผู้จัดการบอก
เขิน
เอ
เออ
อเห็นไหมล่ะ
ปา
พร้อมนะคะ
อ่ะ
ตื่นมาเจอดักตัวเอง
อะไรนะ
อ่ะไปแล้วนะ
ทีมตรงกลางหน่อยค่ะตรงกลาง
มาตรงกลางหน่อย
เอา ทางนี้ลูกโอเค
ขวา
โอเคไหมคะพี่
ค่ะ
มาคิมจ๋างานวันนี้เป็นไงบ้างครับ
งานวันนี้
กับโดบ
ก็คอนเซปต์ของ Dove นะคะก็คือ rebranding ในรอบ 10 ปีอะค่ะ แล้วก็คิมก็ได้รับเกียรตินะคะ ได้มาเป็น Friend of Dove ค่ะ แล้วก็เขาไม่ได้แค่ rebranding อย่างเดียวนะคะ แต่ว่าก็มีการออกโฉมใหม่ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ทั้งหมด 8 สูตรอะค่ะ เหมาะสำหรับผมทุกปัญหาเลยอะค่ะ ก็สามารถเลือกได้ตามที่ชอบเลยค่ะว่าชอบแบบไหน แล้วก็มาในคอนเซปต์ที่ว่าแบบ ถึงแม้ว่าเราจะเคยแตกสลายมา แต่ว่าเราก็คือกลับมาแล้วก็แข็งแกร่งกว่าเดิมได้
เออ พอคิมได้ฟังเพลงดวงใจรู้สึกยังไงบ้างคะคิมเวอร์ชันปางกับพี่ณฐา
อุ๊ยเพราะมากเลยอะ
เนาะ
รู้สึกขนลุกเลย
จริงพี่อัดนั่งร้องไห้เลยเมื่อกี้พอฟัง
ไม่ได้
คิมก็น้ำตาคลอ
เอ
เอ
กัน
อ อ่ะสำหรับ
อ
Friends of Dove พอได้ฟังแล้วมันซึ้งเลยไหม
ซึ้งค่ะเพราะว่าจริงๆ story ของเขามันก็คือให้พูดถึงแบบ สิ่งที่เราเคยแตกหักมาสิ่งที่เราเคยแบบใจสลายมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนเปิดประตูให้เราแล้วนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพอฟังเพลงแล้วก็ยิ่งรู้สึกแบบ
อ่า
อิน
ซึ้งเลยยิ่งอินเลย
แล้วก็ตรงตามคอนเซปต์ด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
คอนเซปต์ของโลก อ่ะ
ฝาก Dove กับความเป็น Friends of Dove
ใช่เพราะมีหลายสูตรมาก
ค่ะก็ฝาก Dove ด้วยนะคะ Reborn Stronger ไม่ว่าเราจะเคยผ่านอะไรมาไม่มีใครที่ perfect นะคะเราสามารถที่จะมาเริ่มต้นใหม่ได้ก็เหมือนกับผมเราเนี่ยแหละค่ะที่ถึงแม้ว่าจะมีการเสียหรือว่ามีการหลุดร่วงนะคะก็สามารถที่จะแก้ได้แล้วก็แก้ได้จากต้นเหตุด้วยค่ะก็ฝากDove ด้วยนะคะเขาไม่ได้มีแค่แชมพูกับครีมนวดนะคะแต่ว่าก็จะมีเป็นทรีตเมนต์แล้วก็ oil ด้วยก็ใช้ทั้งเซตเนี่ยก็คือยิ่งดีเลยค่ะอยากให้ทุกคนลองกันน่ะค่ะเพราะว่าคิมเองก็ใช้แล้วรู้สึกถึงความแตกต่างจริงๆอะค่ะ
อ่ะล่าสุดกับ moment กับน้องลิซ่ากับ
จีซู
อ๋อใช่
คอนเสิร์ตจีซู
BLACKPINK
ไปเจอแบ็คพิงมาเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็ดีใจอะค่ะเพราะว่าไม่ได้เจอพี่จีซูนานแล้วเป็นปีแล้วอะค่ะแล้วก็พอได้มาเจอกันก็เหมือนแบบได้มา rebonding ค่ะใช่ว่าเราเจอกันค่อนข้างแบบหลายครั้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เจอทีไรก็น่ารัก
อ่า
น่ารักทุกที
มากแล้วก็
เออ
โดนตบทุกที
สวยมาก
สวยมาก
เออ
สวยมองหน้าเขาแบบ
นี่ขนาดเรา
คือแบบนี่คือแบบ ขนาดเป็นผู้หญิงเหมือนกันน่ะยังรู้สึกแบบ
เออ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 
ละลายเลยอะ
คิมโดนตกเหรอโดนพี่จีซูตกเหรอ
คิมโดนตกมานานแล้วแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่ได้ไปดู
เออ
BLACKPINK ค่ะ
อืม
รู้สึกว่าเหมือนโดนตกทั้ง
อืม
Blink เลย <laughs> แล้วก็เป็นแบบ officially Blink แล้ว
เออ
เออ
เพราะรู้สึกว่าแบบทุกคนมีความสามารถมากๆ สวยมากๆ เหมือนตุ๊กตาเลยอะค่ะ แล้วก็คือเก่งกันมากๆเลยอะค่ะ
recap โชว์บนเวทีหน่อยค่ะเป็นไงบ้างคะพี่คิมโชว์
โอ้โฮจะแซ่บก็แซ่บจะเท่ก็เท่ยิ่งแบบ VTR ของแต่ละคนที่เปิดมาแต่ละคนก็คือต่างสไทุกคนมี character ที่ชัดเจนที่แตกต่างกันมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็พอเห็นความสามารถของเขาอะ คือเรารู้สึกแบบ Amazing มากเลยอะ
เออ
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ดูไลฟ์ด้วย ก็ยิ่งรู้สึกว่าแบบ โอ้โฮ ความฝันเป็นจริง อะไรเงี้ย
ไปครั้งแรกพวกเราก็ชาวแก๊งเราจัด
เออ
เออเต็มเปี่ยมเลยครบทีม
เต็มเหมือนกันกับชงกับชุดอะไรอย่างนี้
ใช่
เออ
เสียอย่างเดียวต้องนั่งอะ แล้วแบบ
เออ
อ๋อ
เราอยากยืนมาก
ยืนไม่ได้ไม่ยืน
ถ้ายืน
อ๋อ
<laughs>
คือเด่นเลยนะ
ถ้ายืนคือแบบ
เราอยากยืนเต้นมากเลย แต่ว่าไม่ได้ก็ต้อง
เออ
เออ
นั่งค่ะ อยากจะแบบ อา อะไรอย่างเงี้ย
เออ
<chuckles>
แล้วอย่างแบบที่เราไปเจอจีซูเงี้ยเราได้มีคุยอะไรกับเขาไหมว่าแบบเฮ้ยเนี่ยโชว์ของคุณนี่แบบสุดยอดอะไรเงี้ยได้ชม
มีอะค่ะ ก็เราก็ DM ไปให้กำลังใจเขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ส่งมาว่าแบบขอบคุณมากเลยที่แบบเหมือนไปเป็นกำลังใจให้เขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วน้องลิซ่าเองล่ะครับแล้วน้อง
เพื่อน
ลิซ่าเนี่ยบอกเลยค่ะว่าเจอน้องครั้งแรกเลยค่ะ คือเคยคุยกันผ่านวิดีโอคอลแป๊บเดียวอะค่ะแล้วก็อันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เจอตัวจริง
เออ
ก็น่ารักมาก อันนี้ก็โดนตก
โอ้โห
อีกคนหนึ่งคือน่ารักมาก
เออ
ๆ แล้วก็ friendly มาก ๆ คือรู้สึกว่าทั้งคู่แบบ
เออ
genuine มากเลยแบบมีความจริงใจมาก ๆ เลยอะค่ะ
ชอบ
อ่ะ moment เพื่อนๆไปดูกันครบทีมเลยเป็นยังไงบ้างคะมีการแบบสะกิดแล้วอุ๊ยอันนี้เลิศจังอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะพี่คิม
อืม
มี
เออ
ใช่ก็มีค่ะว่าแบบแซ่บมากเลย
เออตรงกลาง
แล้วก็คุยกับย่าว่า เฮ้ย เราไปเรียนเต้นกันไหมอะ
เอ
เออ
เฮ้ย จะเรียนเลยเหรอ
อ
<laughs> อยากเต้น
เราอยากเข้าแบบ
อยาก
เลเวลเห รอ
K-pop T-pop อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
แล้ว step เราไหวไหม
ทันไหม คะ
step เราได้ไหม
เออ
นั่นน่ะสิ
ประเมินตัวเอง
ฮะ สเต็ปเหรอคะ
เออ
เออ
เอาอันนี้แล้วกัน
อ๋อ
อ่า
อันที่สู้ได
อีซูได้
้
forward forward forward
ถ้าเกิดยืนอาจจะได้เห็น
Flower ได้
step
อืม
มากกว่านี้เนาะ
ใช่
เออ
จะต้องไปเต้นต้องไปฝึกแล้วค่ะ
เรา
ถ้ากลุ่มเราเป็น K-pop เอ้ยเป็น T-pop เป็น girl group เนี่ยเราจะเป็นวงประมาณไหนเออสไตล์ประมาณไหน
เออ
วงเราคือใคร
วงเรากลุ่มมัน
มีใครบ้างคิมกับย่า
ญาญ่าอา
ยาย่า
แล้วก็ย่าคิม
ย่าคิม
มามาก
แล้วก็คิมกั
มากกี้
กี้
บอ๋อกี้
อ่ะ
ได้ไหม
กี้คงแบบยืนมองอ่ะ
เออ
แบบทำอะไรกัน
ทำอะไรกัน
เออ
แล้ว
คิดว่าได้นะ
เออ
Powerpuff Girl
แล้วพอดูคอนเสิร์ตเสร็จพี่คิมกลับยังไงครับเพราะว่าพี่ญาญ่าเดี๋ยวเขามี
คนมาละ
คนรถรับส่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็
คนก็ไปโฟกัสพี่คิมอุ้ยกลับยังไงกลับด้วยกันไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
มีคนโฟกัสคิมกับยังไงด้วยเหรอ
เขาอยากรู้ไงว่าพี่คิมกลับยังไงในเมื่อพี่ณเดชน์เขามารับญาญ่าอะไรอย่างเงี้ย
พี่หมากไปไหน
อ๋อเหรอพี่ไม่ได้
พี่หมากหายไปไหน
พี่หมาก มารับไหม
คิมจำได้ว่าคิมไปกับย่าแล้วก็กลับกับย่านะ
เออพี่มาหายไปไหน เอาเหรอ
เข้าใจยัง
อ๋อ
เออ
เออ
แกน่าจะเห็นผิดคนหรือเปล่า
เออ
เออ
ใครอ่ะ
ย่าลง story จริงๆ
เออว่าพี่แบร์มานั่งรอ
เออ
ที่ไหน ในวันนั้นเหรอคะ
ใช่
โรงแรมหรือเปล่าเนี่ย
หรือคนละวันหรือเปล่าคะเอออาจจะคนละวัน
ก็เดี๋ยวแก้ข่าวหน่อยก็คือมาด้วยกันกลับด้วยกัน
มาด้วยกันกลับด้วยกัน
โอเคยืนยันจากพี่คิมเนาะ
ใช่มาเจอกันที่บ้านคิม
เออ
อ่า
ทุกคนมาเจอกันที่บ้านคิม แล้วก็นั่งรถญาญ่าไปดู
เออ เออ
แล้วก็ย่าก็กลับมาส่งทุกคน
เออ
โอเค
เออ
รู้เรื่อง
พี่คิมล่าสุดเพื่อนรักเปิดตัว
โอเค
หวานใจแล้ว
คุณโบเบญจวาน
เออ
อ๋อ
เออเห็นเรา
ใช
พี่โบ
ก็เข้า
่
เปิดตัว
ไปแบบ สมควรที่จะได้รับแล้วเหมือนกัน
ค่ะก็ดีใจกับชีอะค่ะดีใจเพราะว่านางก็ดู in love มากเลยอะค่ะแล้วก็ดู happy ขึ้นเยอะมากๆเลย
ได้เห็นความรักของเขาไหม
เหมือนว่าเหมือนคิมแบบเขาบอกว่าเหมือนคิมรับรู้มาตลอด
มุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
<chuckles>
จริงเปล่า
ก็รู้เขา
เออ
ก็บอกเราอะค่ะ
อืม
In the end พอเขามั่นใจว่าเขาคุยกับคนนี้แล้วเขาถึงจะบอกเรา
เออ
อืม
อืม
เออ
เราได้ช่วยสแกนไหมครับครั้งนี้
ได้ช่วยก็มีเจอกันมีได้ไปทานข้าวด้วยกันอยู่อะค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับกับความรักครั้งนี้ของเขาดูเหมือนคุณโบเขาจะดู
อืม
เออ
สดใสขึ้นกลับมายิ้มได้เหมือนเดิมแล้วอะไรอย่าง
energy ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็จากที่ปกติเป็นคนแบบ
งี้
energy 100อยู่แล้วตอนนี้เป็นพันเลยค่ะ <chuckles> เป็นล้านเลย
อืม เป็นล้านเลยอืม
เป็นล้านเลยค่ะก็ดีใจกับเขาค่ะเพราะว่า
อา
พี่แบงค์
พี่แบงค์เขาก็เป็นแบบผู้ใหญ่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยความรักก็เหมือนแบบค่อยเป็นค่อยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ happy เราก็ดีใจกับเขา
แต่เรามีแบบเพื่อนๆตอนก่อนหน้าเนี้ยที่เขาแบบพาไปแนะนำรู้จักอะไรอย่างเงี้ยพวกเราเชียร์กันแบบเต็มที่เลย
อืมคิมอาจจะไม่ได้เป็น type ที่เชียร์อะค่ะเพราะว่าให้เพื่อนตัดสินใจเองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
เราก็ไม่ค่อยยุ่งอะไรอย่างงี้เท่าไรค่ะก็คือเขาโตแล้วด้วยอะค่ะแล้วก็
อา
เขาก็รู้แหละว่าอะไรที่เขาแบบ ควรไม่ควรอะไรอย่างงี้แล้วก็เราแค่เหมือนเป็นกำลังใจให้เขาเฉยๆค่ะ
อืมเราก็สาย support เพื่อน
สาย support ค่ะเขาว่าดีก็เราก็
อา
ดีด้วย <chuckles>
โอเ
โอเค
โอเค
ค
ขอบคุณคิมครับ
พร้อมนิ่งอินเสิร์ตนะคะ
Thank you ค่ะคิมเบอรี่
ค่ะ